เลิกทำได้ชีวิตจะไม่คิดมาก 1. เก็บคำเขามาคิด ไม่มีใครทำถูกใจเราไปทุกสิ่ง แล้วก็ไม่มีอะไรที่ได้อย่างใจเราไปหมดทุกอย่าง ถ้าเราไม่อาจจะมองข้ามบางเรื่องไปบ้าง ผมว่าชีวิตเราจะอยู่อย่างเป็นสุขได้ยาก เพราะต้องเก็บเอาทุกคำของเขามาคิด เขาพูดแบบนี้มันเหมือนไม่ให้เกียรติกันต่อให้เขาพูดลอยๆก็พอจะรู้ว่าหมายถึงใคร ถ้าปล่อยวางไม่ได้ต้องเก็บเอามาคิดเสมอไป ทั้งที่บางเรื่องมันเป็นเรื่องเล็กน้อย จะหาความสุขไม่ได้นะครับ ของหนักจะหนักก็ต่อเมื่อเราไปถือหรือว่าแบกมันไว้ ถ้าเราไม่ถือไม่แบกไม่ใส่ใจ ต่อให้มันหนักแค่ไหน ก็ทำให้เราหนักไม่ได้เลย 2. กลัวเขาไม่ยอมรับ มนุษย์เป็นสัตว์สังคมมีพรรคพวกเพื่อนพ้อง เราต้องการการยอมรับของคนอื่นเป็นเรื่องธรรมดา แต่ถ้ามันมากเกินไปถึงขนาดไม่กล้าตัดสินใจในการใช้ชีวิตด้วยตัวเองเนี่ย กลัวว่าจะไม่เป็นที่ยอมรับของใครๆ เพราะว่าอย่างนี้มันก็ไม่ไหวนะครับ จะกินอะไรดีกินแบบนี้แล้วเขาจะว่าไหม จะเลือกคบใครต้องถามความเห็นทุกคนก่อน การถามความเห็นของคนอื่นนั้นทำได้ เราอาจจะได้ความคิดเห็นต่างๆ นานา แต่สุดท้ายเราก็ต้องตัดสินใจด้วยตัวเองว่าจะเลือกอะไร และก็ต้องรับผิดชอบต่อการตัดสินใจนั้นด้วย การมีคนยอมรับหรือรักเราเป็นสิ่งที่ดีงาม แต่การทำทุกวิถีทางให้ทุกคนทุกฝ่ายต้องรักใคร่หรือยอมรับเรา ผมว่ามันเหนื่อยเกินไป แค่ยอมรับและรักตัวเองให้ได้ก็เพียงพอ 3. ไม่เชื่อมั่นความสามารถตัวเอง ความทุกข์ที่กัดกร่อนอยู่ภายในที่ไม่มีใครเห็น คือทุกข์เพราะไม่เชื่อมั่นว่าตัวเองทำได้ เรามันไม่ดีพอสู้คนอื่นเขาก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่เคยสำเร็จ อายุป่านนี้ยังไม่มีอะไรที่มันเป็นชิ้นเป็นอัน นี่คือความคิดที่ขาดความนับถือตัวเอง ไม่เห็นคุณค่า ไม่มั่นใจทำให้คิดด้อยค่าตัวเองอยู่ตลอดเวลา ผลก็คือไม่กล้าแม้แต่จะลงมือทำอะไร เพราะคิดว่าทำไม่ได้ เวลาทำก็จะขาดความมั่นใจทำให้ผลงานออกมาไม่ดี พอผลงานออกมาไม่ดีก็ยิ่งทำให้ตัวเองเชื่อมั่นว่า นั่นไงเห็นไหมเราไม่มีความสามารถพอที่จะทำมันได้จริงๆ วิธีการแก้ง่ายๆก็คือให้เชื่อมั่นก่อนครับว่าตัวเองทำได้ แล้วลองหาอะไรที่มันเล็กๆน้อยๆทำให้สำเร็จก่อน พอเราทำได้เราจะสะสมความเชื่อมั่นให้มันใหญ่โตขึ้น และเมื่อเราเชื่อมั่นคราวนี้ต่อให้มันยากแค่ไหน เราจะทำมันได้ไม่ยากเลย 4. กังวลใจไปล่วงหน้า ไม่มีใครรู้ล่วงหน้าว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไร แต่บางคนก็ตีตนไปก่อนไข้ทุกข์ใจไว้ล่วงหน้า ถ้าทำไม่ได้คงจะอายเขาแย่ ถ้ามันไม่เป็นไปตามเป้า เขาคงไม่ให้เราอยู่ต่อ ถ้า คือมันถ้าอะไรก็ได้ แต่ข้อสำคัญคือมันยังไม่เกิดครับ คิดถึงความทุกข์ไว้ล่วงหน้าในอนาคตก็เท่ากับทำลายความสุขทั้งหมดในปัจจุบัน ถ้าวันนี้มันยังดีอยู่ก็ขอให้มีความสุขกับวันนี้ แล้วก็ทำทุกอย่างให้มันดีที่สุด ส่วนพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร อย่าไปกังวลใจให้มันมาก ถ้าวันนี้เราทำดีแล้ว พรุ่งนี้มันก็น่าจะดีไปด้วย อย่าไปคิดกังวลล่วงหน้า อย่าหาความทุกข์ใส่ตัวให้มันเสียเวลา เพราะบางคนไม่ได้ทุกข์เพราะสิ่งที่มันเกิดมา แต่ทุกข์เพราะจินตนาการ